ก็คือปกติมันจะมีวิทย์ใช่ปะคณิตอังกฤษภาษาไทยสังคมออกเป็นมาตรฐานแต่ว่าฝรั่งเศสเนี่ยเขามีวิชาเพิ่มเข้าไปเป็นอีกวิชาหนึ่งคือ
วิชาปรัชญาครับ
เออแล้วเขาให้คะแนนกันยังไงอะเกรดสี่นี่คืออะไรบวชเป็นพระได้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Office Break นะครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องมาคุยกับน้องโอ๊บนะครับคนเดิมสวัสดีครับน้องโอ๊บ
สวัสดีครับ
วันนี้มีเรื่องอะไรมาคุยกัน Le Bac หรือลาแบกนี่มันคืออะไรเนี่ย Le Bac เหมือนเลอกระดองเบอร์หรือเปล่า
เป็นภาษาฝรั่งเศสครับ LE คิดว่าน่าจะอ่านว่าเลนะครับคำเต็มเนี่ยผมอ่านไม่ออกออกเสียงไม่ถูกก็เดี๋ยวจะขึ้นคำเต็มให้ดูแล้วกันครับ
อืมเดี๋ยวน้องโอ๊บจะขึ้นคำเต็มตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
Le Bac โอเค มันคืออะไรอะครับ Le Bac ทำไมวันนี้มันถึงเอาเรื่องนี้มาคุยกันมันสำคัญตรงไหนมันเราไปชอบไอ้หัวข้อนี้ยังไงบ้าง
<coughs> เอาว่า Le Bac คืออะไรก่อนนะครับ
อืม
Le Bac เนี่ยถ้าให้อธิบายง่ายๆก็คือ มันคือข้อสอบเข้ามหาลัยของเด็กมปลายฝรั่งเศสอะครับ อารมณ์เดียวกับที่เราสอบ GAT PAT สอบ O-NET แล้วเอาคะแนนเนี่ยยื่นเข้ามหาลัยนั่นแหละครับ
อืมเหมือนโทอีกแต่ที่เป็นโทอีก
ใช่แต่ TOEIC จะเป็นสมัครงานอันนี้จะเป็นข้อสอบสมัครเข้ามหาลัย
อ๋อโอเค
ครับผม ความน่าสนใจของมันอยู่ตรงที่ โอเคอย่าง O-NET GAT PAT ของเรา มันอาจจะมีแบบ คณิตสังคมภาษาอังกฤษภาษาไทยวิชาพื้นๆแต่ ของฝรั่งเศสเนี่ยเขามีวิชาปรัชญาด้วยครับแล้ว เด็กทุกคนต้องสอบ
สอบอ๋อ
ใช่ครับ
น่าสนใจ
เขาให้อธิบายแบบสั้นๆก็คือเขาจะ ให้โจทย์มาสมมุติแบบ
อืม
อย่างตัวอย่างนี้ก็ได้ครับ เราจะ รู้อะไรบางอย่างได้จากการสังเกต อย่างเดียวจริงหรือเปล่า ถ้าคุณคิดว่าใช่ เรารู้อะไรบางอย่างได้จากการสังเกตอย่างเดียวคุณก็ต้อง ยกเหตุผลมาว่าทำไมคุณถึงคิดว่าใช่แล้วเขาก็จะดูวิธีการให้เหตุผลของเราครับ ว่ามันหนักแน่นไหมมีสมเหตุสมผลหรือเปล่า ประมาณเนี้ยครับ
อ๋อแปลว่ามันเป็นวิชาที่เป็นข้อเขียนทั้งหมดเลยแล้วก็ให้คะแนนจากข้อเขียนไม่ใช่กา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะงั้นอาจารย์ก็ต้องนั่งอ่านทุกคนแล้วก็ประเมินเอาเนาะว่ามัน make sense แค่ไหนในการที่
ใช่ครับ
จะให้คะแนนอืมโอเค โหแล้วงี้ ข้อสอบ มันก็มีเรื่องนี้มีอะไรอีกไหมมีตัวยกตัวอย่างอื่นอีกไหม
ก็จะมีอย่าง อีกอันหนึ่งคือ เราสามารถเป็นอิสระจาก วัฒนธรรมหรือว่าสังคมรอบตัวเราได้หรือเปล่าถ้าให้อธิบายคำถามนี้แบบเข้าใจง่ายๆเนี่ย ก็คือ การที่เราจะมีแบบความคิด ความเชื่อ บุคลิก ชุดคุณค่าที่เราแบบ ยึดไว้น่ะ เราสามารถมีได้โดยที่ไม่ต้องผ่านการหล่อหลอมจากสังคม หรือว่าสภาพแวดล้อม ภายนอกหรือเปล่า
อืมแล้วไอ้คำถามนี้มันจะคือประมาณว่า เรา เหมือนคนรอบๆหรือเปล่าประมาณเนี้ยเหรอ
คนรอบๆด้วยรวมถึงแบบ ความเชื่อ
สังคมวัฒนธรรมความเชื่อกลุ่มเพื่อนครอบครัวการเลี้ยงดูอะไรพวกเนี้ยแล้วเขาตั้งคำถามแบบนี้เพื่อที่จะใช่หรือไม่ใช่แล้วมันยังไงนะหมายความว่ามันแบบ มันจะสมมติว่าถ้าใช่ ก็โอเคถ้าไม่ใช่ก็โอเคแล้วคือคำตอบที่ถูกเป็นยังไงหรือว่าเขากำลังวัดอะไรอยู่
เขาคำถามพวกนี้เขาจะวัดการให้เหตุผลของเราครับ
อืม
ว่าเราสามารถ โอเคคุณจะตอบว่าใช่หรือไม่ก็ได้
อืมอืม
ไม่มีใครว่าตราบใดที่คุณให้เหตุผลได้ดีพอครับ
อืมโอเคแปลว่าไม่มีถูกไม่มีผิดขึ้นอยู่กับว่าใช่เพราะอะไรไอ้คำว่าเพราะอะไรนั่นนะคือคะแนน
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่เพราะอะไรนั่นคือคะแนนอ๋อแปลว่าเขาดูวิธีการคิดไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดอ๋อคำตอบคือ
ใช่ครับ
ทำไมถึงคิดแบบนั้นเออน่าสนใจแล้วมันมีวิชาแปลกๆคณะแปลกๆไหมที่เป็นมหาลัยเห็นบอกว่า มันต้องสอบอันนี้จากมัธยมเพื่อเข้ามหาลัยถ้ามหาลัยไหนที่มัน ต้องใช้คะแนนอันเนี้ยเยอะ ถึงจะเข้าไปได้ไหมหรือว่ามันไม่เกี่ยวมันเป็นแค่วิชาหนึ่งเท่านั้น
เป็นแค่วิชาหนึ่งครับถามว่าคณะไหนที่จะใช้คะแนนนี้บ้าง
อืม อืม อืม
จริงๆก็มีหลายคณะครับ
อืม
พวกคณะที่แบบอาจจะต้องใช้ critical thinking หน่อยอาจจะต้องใช้แบบ logic เยอะหน่อย
อืม
แต่ถ้าที่ต้องใช้แน่ๆก็น่าจะเอกปรัชญาของมหาลัยในฝรั่งเศสแหละครับ
อืมเอกปรัชญาโอเคเขาบอกว่าปรัชญากับศิลปะนี่ไม่ของคู่กันจริงไหม
ปรัชญากับศิลปะเป็นของคู่กันจริงไหมในเอกปรัชญาเนี่ย มันก็มีแขนงวิชาที่เรียกว่า aesthetic อยู่
aesthetic aesthetic นี่เป็นเหมือนชื่อเครื่องสำอางเลย
เป็นวิชาที่มีคำถามหลัก หนึ่งคำถามเลยก็คือ ความงามคืออะไร
ความงามคืออะไร
แบบไหนที่เรียกว่างาม
อืม งามคืออะไรเออความงามมันคืออะไรเหมาะสมปะ
ก็มีหลาย ก็มีนักปรัชญา รวมถึงแบบอาจจะนักศึกษาปรัชญาเนี่ยหลายๆคนเขาก็เสนอความคิดมาว่า เฮ้ยความงามมันคืออย่างนี้นะ
อืม
มันก็จะมีคำถามแยกย่อยไปอีกเช่นแบบความงามมันเป็น subjective หรือว่า objective
อืม
ก็คือความงามเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ตัวบุคคลหรือว่ามันมี คุณสมบัติอะไรสักอย่างที่แบบ เราเห็นแล้วเรารู้สึกเหมือนกันเลยว่าไอ้แบบนี้แหละคืองามคือสวย
อืมโอเค แล้ว แล้วน้องโอ๊คทุกวันนี้นี่ใช้ชีวิตรู้สึก happy ไหม
อืม happy ในแง่ไหนครับ
ในแง่ไหนล่ะในแง่ภาพรวมเลย เพราะว่ามีคำถามเกี่ยวว่าความสุขเป็นเรื่องของเหตุผลหรือความรู้สึกเพียวๆใช่
อ๋อจะโยงมาคำถามนี้ ความสุขเป็นเรื่องของเหตุผลหรือว่าเป็นความรู้สึก อย่างเดียว
อืมแต่พี่ตอบก่อนพี่ว่าเป็นอย่างคนละครึ่งแล้วกันเหตุผลก็ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ ความรู้สึกครึ่งหนึ่งมันเหมือนสมองแล้วว่ามันก็จะมีสองฝั่งบางทีมันก็ต้องใช้บางส่วน
อืม
เออก็แล้วแต่เรื่องด้วยความสุขมันก็ขึ้นอยู่กับหัวข้อแล้วเราคิดว่าไงอะ
ถ้าถามว่าความสุขเป็นเรื่องของเหตุผลหรือว่าความรู้สึกเพียวๆเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเป็นนักปรัชญาสายที่แบบ analytical จ๋าๆแบบใช้เหตุผลใช้ logic จ๋าๆเนี่ยเขาก็อาจจะตอบว่า ความสุขก็อาจจะเป็นเรื่องของเหตุผลมากกว่าอย่างเช่นแบบ ทำไมเราถึงมีความสุขตอนที่ได้กินของอร่อยเขาก็จะอธิบายว่าก็เพราะเราอะให้คุณค่ากับความอร่อยไงเราให้คุณค่ากับการได้กินอาหารอร่อยเราถึงได้มีความสุขจากการกินอาหารอร่อยเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่เบื้องหลัง
อืม อืมก็เป็นเหตุผลเราค่อยความรู้สึก อะแล้วถ้าทางกลับกันนะความรู้สึกก่อนแล้วค่อยเหตุผลนะยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง
ใช่ครับ ถ้า ความรู้สึกก่อนแล้วค่อยเหตุผล ก็เขาก็อาจจะมีบางคนที่อธิบายว่า ไอ้ความรู้สึกเนี่ย สมมติลองอธิบายย้อนกลับแบบเมื่อกี้ก็ได้เช่น เราให้คุณค่ากับการได้กินอาหารอร่อยเราก็ถามต่อไปอีกสิว่าทำไมเราถึงให้คุณค่ากับการได้กินอาหารอร่อยอะ คนบางคนก็อาจจะอธิบายว่า ก็มันรู้สึกดีไง ก็เนี่ยอันเนี้ยคือความรู้สึกเกิดก่อน แล้วก็ค่อยมาสู่เหตุผลว่าทำไมเราถึงให้คุณค่ากับการได้กินอาหารอร่อย แล้วก็นำมาสู่ว่าทำไมการได้กินอาหารอร่อยถึงเป็นความสุขของเรา
อืม
อันเนี้ยก็คือความสุขอะเกิดจากความรู้สึกก่อนแล้วก็ค่อยกลายเป็นเหตุผลทำให้เรามีความสุขครับ
อืมโอเคผมตอบได้ลึกเหมือนกันนะ งงเลยครับ โอเคแล้วที่น้องโอ๊คให้ความเห็นเนี่ยคิดว่าความสุขเราควรจะต้องออกไปหามันไหมหรือว่าแค่อยู่เฉยๆมันก็ happy แล้วหรือยังไง
อืม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่เคยออกใน Le Bac นะครับก็คือความสุขเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องออกไปไขว่คว้าข้างนอกหรือว่า เกิดขึ้นได้จากภายในใจเรา
อืมโอเคเอาว่าเป็นคำถามสองอันคือต้องออกไปหาหรืออยู่ในใจแต่ว่าถ้าเป็นคนพุทธส่วนใหญ่มันก็ต้องตอบอย่างหลังปะก็คือมันความสุขมันอยู่ในใจ
ใช่ครับ
อะไรนะทุกข์สุขอยู่ในอกอะไรนะนรกอะไรอยู่ในใจ
สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ
เออขนาดเป็นคนพุทธมันก็ต้องตอบฝั่งนี้ป่ะแล้วถ้าคนที่ออกไปหานี่เขา จะเป็นสายอะไรอะสายแบบประมาณไหนอะเพราะว่าคนพุทธส่วนใหญ่มันก็จะทางสายกลางหรือป่ะคือจะไม่ตอบซ้ายจะไม่ตอบขวาแต่ว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเรา
อืม จริงๆถ้าเป็นพุทธหรือว่า ปรัชญาแนวคิดฝั่งตะวันออกเช่นพวกแบบ
อืม
ขงจื๊ออะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
เขาก็จะเน้นไปที่การแบบ เน้นไปที่ถ้าตอบรวมๆก็คือความสุขเนี่ยมันต้องเกิดจากการแบบ ภายในใจของเรา เพราะว่าแบบ ถ้าให้เล่าเป็นบริบทสังคมเนี่ยคือ
อืม
ปรัชญาพุทธหรือว่าฝั่งตะวันออกเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดมาจากการที่แบบ ตอนนั้นมันอยู่ในยุคที่แบบบ้านเมืองวุ่นวายโกลาหลแบบเนี้ยครับเขาก็เลยต้องการแนวคิดอะไรสักอย่างที่มาแบบ ปลอบประโลมจิตใจว่าแบบพยายามหาความสุขโดยการแบบเปลี่ยนมุมมองตัวเองเปลี่ยนมุมมองที่แบบเรามองโลกอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็คือการที่แบบความสุขอะเกิดจากในใจเราก็คือเราเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อโลก
อืม อืม
ในขณะที่แบบ ปรัชญาหรือว่าแนวคิดฝั่งตะวันตกเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าให้อธิบายง่ายๆอะ ก็คือเกิดจากเขาว่างครับ
ว่าง
แล้วเขาไม่มีอะไรทำเขาก็มาคิดเรื่องพวกนี้แหละครับก็คือความสุขเกิดจากอะไรต้องออกไปไขว่คว้าไหม
อืม อืมแต่เขาก็ตั้งคำถามเชิงวิทยาศาสตร์อยู่นะ
ใช่ครับ
อืมอืมใช้ได้แล้วโอเค น้องโอบคิดว่าคำถามพวกนี้ที่เราคุยกันเนี่ยเขาจะเอาไปใช้อะไรได้บ้าง
อืมถ้าเป็นคำตอบที่เราตอบเนี่ยเช่นแบบความสุขต้องออกไปไขว่คว้าไหมหรือว่าเกิดจากในใจเราไอ้คำตอบว่าใช่หรือไม่เนี่ยอาจจะ ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรหรือว่าอาจจะเอาไปใช้ได้ยากแต่ สิ่งที่เราจะได้คือ ตอนที่เรา หาเหตุผลมา support คำตอบของเราครับ มันคือการฝึกผมคิดว่ามันคือการฝึกให้เราแบบ ใช้เหตุผลให้เป็นรู้จักการให้เหตุผลให้เป็นลำดับขั้นตอนเป็นระบบ ให้เหตุผลที่ support คำตอบของเรามีน้ำหนัก ผมว่าหลักๆมันคือการฝึกกระบวนการคิดของเราให้เป็นระบบเป็นเหตุเป็นผลครับ
อืมดังนี้ในอ่ะ
แล้วมันจะช่วยได้ในหลายๆอย่างครับเพราะว่ามัน ถ้าให้อธิบายแบบคำศัพท์ในยุคนี้มันคือ soft skill อะครับมันก็คือคำว่า
อืม
critical thinking นั่นแหละ
อืมโอเค แล้วน้องงบคิดว่าควรจะต้องใส่ตัว Le Bac เข้าไปในการสอบไหมคิดว่าดีไหม
อาจจะ ถ้าให้ใส่ข้อสอบหรือแบบ เข้าไปในข้อสอบแบบเป๊ะๆเลยเนี่ยผมแบบอยู่ๆเราก็ใส่เข้าไปเลยอะผมคิดว่าอาจจะยังไม่เหมาะแต่
อืม
เราอาจจะเริ่มจากการแบบเอาคำถามพวกเนี้ยค่อยๆแทรกเข้าไปในระบบการศึกษาเช่นแบบ <coughs> มัธยมต้นมปลายหรืออาจจะแทรกเข้าไปตั้งแต่แบบประถมเลยอย่างเงี้ยเริ่มจากคำถามง่ายๆเช่นแบบความสุขคืออะไรแล้วก็แบบให้เด็กๆเสนอโต้แย้ง
อืม อืม
กันครับ
อืมอืม ก็เป็นคำถามที่ไม่ได้เป็น Le Bac เป๊ะหรอกแต่ว่าอยากให้ใส่คำถามที่มันเป็นเชิงคำถามปลายเปิดเข้าไปเยอะๆให้เด็กได้คิดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใส่เข้าไป อาจจะเรียกว่าการเอาวิชาปรัชญาระดับพื้นๆเนี่ย เข้าไปแบบค่อยๆแทรกในการศึกษาระบบการศึกษาภาคบังคับครับอาจจะตั้งแต่แบบประถมมัธยมต้น
อืม
มัธยมปลายก็อาจจะเป็นวิชาเลือกอะไรประมาณนี้ครับ
อืมโอเค โอเค
ถ้าเป็นในมุมพี่โจ้อะครับแบบคนที่ไม่ อาจจะไม่เคยเรียนปรัชญาเลยไม่คุ้นเคยกับปรัชญาเลยเนี่ยคิดว่าการตอบคำถามพวกเนี้ยมันคิดว่าเราได้อะไรบ้างครับ
อืม พี่ว่าปรัชญาเป็นอะไรที่ต้องใช้คำว่ามันสำคัญนะมันเป็นปรัชญานี่มันเป็นวิธีการใช้ชีวิต เราจะ ได้เข้าใจว่าเราทำเรื่องนี้ไปเพราะอะไรด้วยเหตุผล บางทีปรัชญาเนี่ย สำหรับพี่อะที่พี่เห็นส่วนใหญ่มันจะไม่เชิงปรัชญาจ๋าส่วนใหญ่พี่จะชอบดูเป็น quote เขาเรียกว่าอะไรนะคำแบบ
คำคม
คำคมคำสั้นๆอะไรเงี้ยจากนักปรัชญาบางคนหรือว่าคนที่เขาเขียนหนังสือบางเล่มอะไรเงี้ยพวกนั้นนะพี่เอามาใช้ได้แต่ถ้าปรัชญาใหญ่ๆเลยอะพี่คิดว่ามันอาจจะพี่ยังเข้าไม่ถึงเออแต่พี่จะเอาคำที่มันผ่านการคัดมาแล้วสำหรับพี่อะอันนั้นพี่เรียกว่าปรัชญาของพี่เหมือนกันเออเพราะงั้นถ้าถามว่า เราถามคำถามพวกนี้ไปได้อะไรก็ต้องถามว่าแบบ แล้วทำไมเราถึงไม่อยากลองเรียนรู้เรื่องพวกนี้ดูล่ะเพราะจริงๆมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเออแล้วมันก็ได้เปิดมุมมองใหม่ๆเหมือนกันเออโอเคนั่นคือคำตอบพี่ครับน้องโอ
อ่า เห็นพี่โจเมื่อกี้พูดถึงแบบ quote หรือคำคมใช่ไหมครับ
อืมเออใช่
อันที่จริงอ่ะในแวดวงปรัชญาหลายๆคนอาจจะไม่ชอบพวกคำคมหรือว่า quote ทั้งหลายแต่สำหรับผมแล้วเนี่ย
อืม
ผมคิดว่า ถ้าเราใช้ประโยชน์จากมันได้เช่นแบบ มีนักปรัชญา A พูดว่า
อืม
ตึ๊ดๆๆตัดมาเป็นความคม
อืม อืม
เราก็อาจจะลองเริ่ม คิดแบบปรัชญาโดยการมองเข้าไปในโค้ดนั้นอะ
อืม
ว่า โอเคคำพูดเขาฟังดูแบบดูคมจัง อ่ะแล้วทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น
อืม เออก็คือให้มองเข้าไปอีกเข้าใจบางทีแบบแค่มันตัดมาแค่ประโยคเดียวมันไม่ได้ทั้งหมดมันเป็นแค่มุมเดียว
ใช่ ลองแบบ ค้นหาลองคิดดูว่าเอ้ย มันเหตุผลอะไรทำไมเรา เห็นนี้อันนี้แล้วอ่ะมันโดนใจเราจังทำไมเราถึงรู้สึกว่ามันถูกหรือคำคมบางอันเราเห็นแล้วอาจจะไม่ถูกใจ
อืม อืม
เราก็อาจจะลองสำรวจดูก็ได้ว่าเฮ้ยทำไมเราเห็นคำคมอันนี้แล้วเราไม่ถูกใจ
อืม
แค่นี้ผมก็คิดว่าเป็นแบบ จุดเริ่มต้นในการที่เราลองคิดแบบปรัชญาได้แล้วครับ
อืมปรัชญานี่ค่อนข้างลึกเหมือนกันนะเออค่อนข้างลึกเหมือนกัน โอเคครับวันนี้ก็ได้คุยกับน้องโอมนะครับหัวข้อใหญ่น่าจะเป็นเรื่องปรัชญาเพราะว่าน้องก็จบ philosophy มา
ครับ
ชอบจัดเลยเพราะงั้นน่ะ อาจจะเป็นแบบคำที่ค่อนข้างลึกหน่อยเช่นแบบว่าน้องจะพูดเรื่องใหญ่ว่าปรัชญาคืออะไรอะไรอยู่ในหัวข้อไหนอะไรอย่างเงี้ยเออก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดู Office Break ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ